ใจ
สวัสดีครับ มื้อนี้เราก็มาฮอดงานแล้วนะครับ เวทีก็กำลังจะติดตั้งนะครับ วันนี้แสดงอยู่ที่อำ วัดหนองไผ่ อำเภอเมือง จังหวัด
นครราชสีมา
อ่า ถ้าราชสีมาต้องทำยังไง
นครราชสีมา
อะ อะ
จะทำยังไง
วิ่งหนีสิ
อ๋อ
<laughs>
กูจะงง กูจะลุงแง่
ใช่คนที่ร้องเมื่อคืนไหมนี่ที่แบบว่า หากมีเวลาถือผ้าตาตาฝากน้องบ้างเด้อ
เอ อ พี่ปะ
เสียงนี้แหละ เสียงนี้เลย
เงินสุด
ฟ้าสุด สุดไหม
นั่น
สอนสุด
จ่ายเงินเพิ่นมาครบแล้วเพิ่นเล่นสี่กอก
เอาไปซ้ำนี่บอ
เออเพิ่นเล่น
เอ้า
เด่นหญิง มันนับหน้าที่เสียผล
นั่นดิ
เพราะว่าว่าตั้งแต่เศร้าเจ็บหลังก็เรียกอะไรมาเสียผล
นะครับ กิจวัตรประจำวันของน้องๆแดนเซอร์หญิงก็คือเอาขนลงแล้วก็มาเสียบขนครับ แบบนี้ เสียบใส่ทีละอันทีละอันอย่างนี้ ต้องเสียบให้ดีเสียบให้แน่นเพราะว่าถ้าเสียบไม่แน่นขนมันจะหลุด นั่นรถตู้แม่สุภาพน้องโชค
ว่าสิวสิวอันตรายด้วยนี่
ยกลังแล้ว อันนี้ผู้หญิงก็จะเสียบขนนะครับ ผู้ชายก็จะเป็นเอาลังลงยกลังนะครับ ทำอย่างนี้ทุกวันนะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นทีมของทีมทีม เอ ก็เลย วันนี้ก็เลยไม่ได้ลง ในชุดแดง แม่อสมพ่อตื่นไป
เอานั่งมันตามมงๆสิเขาจะเอิ้นตื่นตัว
บ้านเตือน อันนี้วิญญาณ
ห่วยเบิ่นควรดีขึ้น
วันนี้เราก็จะมานั่งตรงนี้นะครับ อันนี้แม่พร พี่ฤดี อันนี้อั่งเปา แล้วก็อันนั้นแม่ปิยพร สามคน ไปดูว่าสิพาไปเบิ่งมื้อนี้แม่ครัว สวัสดีแม่สุภาพครับ <coughs> สิพาไปเบิ่งแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดอิหยังกินนะครับ มีอิหยังให้น้องๆแดนเซอร์กินนะครับผม
อยู่ในเมืองเลยแบบอยู่ห้องครับบอกเลย
อยู่เมืองเลย มาพี่มาพี่มาดู ว่าวันนี้มีอะไรกินนะครับแตนแตนแตนเอออิหยังบุ เขาเรียกว่าอะไรอะอ่อมเหรอ อ่อมน่าจะเป็นอ่อมไก่ อันนี้ก็คือครัวของเรานะครับพ่อแหลมก็จะอยู่หม้องนี้ครับ พ่อแหลมน่าจะอยู่ตรงนี้ ไปไหนมา ไปไหนมา
ฮะ
ไปไหนมา
อีดอกกูออกบ้านไม่ได้เพราะอย่างสงกรานต์ล็อกกู
คืออะไรออกบ้านไม่ได้
กูเอารถจอดไว้ในนั้นนั้นใช่ไหม มันบัดนี้กูจะออกมาล็อกประตูให้กูออก
กูคิดว่ามึงลงแล้ว
ยังดูพรุ่งนี้พรุ่งนี้
ลงพรุ่งนี้ มาทำไม
ไม่พรุ่งนี้ทำงานวันสุดท้ายไง
โอ้
เออก็ลง
ก็ดี
เสร็จก็ลงเลยก็เลยเข้าบ้าน
อ๋อ พรุ่งนี้อยู่ อยู่ไหนวะ
บ้านก็เออบ้านก็อยู่ฉะเชิงเทราใกล้ๆ
อ๋อ ใกล้ๆกัน แล้วก็เอาเครื่องสำอางมาให้ด้วยนะ
เอาหมดเลยเหรอ
ก็เอาเป็นบางอัน
อืม
จะให้ก็ให้ ไม่ให้ก็จะประจานตรงนี้แหละ คลิปถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
เอาถ่ายคลิปเหรอ
เอา อืม
เนี่ยความเฮี้ยเอาจริงๆมึงมันเฮี้ย
เอาคือบ่ไปเฮ็ดช่วยเขา มานอนหยังอยู่นี่
หน้าที่ฉันไม่มีแล้ว
หน้าที่เธอเฮ็ดหยัง
ยกลังเขาลงเขาลงแล้วใช่ไหมนี่ไม่ลงโดนหักร้อยหนึ่งแล้ว
อ๋อ
ฉันมาช้า
โอ๊ยก็แทนที่สิไปปานนี้ก็ลงบ่ได้โดนโดนหักแล้ว
โบเขาลงเยอะแล้วเมื่อกี้นี้ไม่ไปหรอก
ไปสิพาไปสำรวจวัดแหน่ป่ะ
เรื่องอะไร
มา มัน
ถูกเนาะ
บ่รู้ นี่ครับ เวทีมื้อนี้ก็พื้นที่กว้าง กว้างมาก พื้นที่ดีมากนะครับ สถานที่ดี โอเคเลยนะครับผม สิพามาเบิ่งวัดเพิ่นนะครับว่าวัดเพิ่นงามบ่ แม่น
นี่เป็นนางเอก
อุ๊ย อย่าว่าเถาะ อยากเป็นนางเอกลิเกติ อา อันนี้น้องๆแดนเซอร์ก็นอนท่าแต่งหน้า หลวย หลวย
จ้า
ตื่นหรือยัง
ตื่นแล้ว
กินข้าวหรือยัง
บ่ขอเงินแหน่ขอเงินแหน่บ่มีเงิน
ตายโลดบ่ต้องกิน
เมื่อกี้เมื่อกี้
<chuckles>
เค ไอเค
บ่ หิวติ กับข้าวครัวมีอยู่
เอาสิ
อิหยัง
อ่อม
โอ้ย
อ่อมไก่
อยากกินลูกชิ้นแหมบ่มีเงินแหม
บ่มีก็ท่า ท่ากินมื้ออื่นเช้า
มาลัยออนไลน์มาให้แหน่เด้อส่งมา
เออ
ส่งมาทางช่องพ่อใหญ่เปาแหน่เด้อเอามาให้สวยแหน่
ท่ากิน ท่ากินมื้ออื่นเช้าตอนเขา อั่น
ออกมาไล่นบมือน้ำที่ละอีก
มาลัยออนไลน์แหน่เด้อมามามาทางอั่นช่องอั่นมีอั่งเปาเด้าเลิศแหน่เด้อ
เออ
เอามาให้สวยแหน่
เอาขอ พอได้ค่า
ได้อีหลีแต่ว่า
พอได้พอได้กินข้าวสวยยามมื้อเช้าไปหากวาดขยะบ่ได้เงินจักเที่ย
พอได้ค่าลูกชิ้น
สู้ได้อีหลี
หวัง ตอน หวังทิปหน้าเวทีบ่ได้บ่หวังแล้วบ่
เออ ทิปหน้าเวทีก็บ่ได้อยู่ชั้นสี่พู้นแถวหน้าเอาไปกินเบิด
แถวหน้าก็ยังมาได้อีก
อืม
บัดนี้ อั่น ทิปบ่ได้ก็เลยไปหวังกับ อั่น
ไปหาเก็บขวดขยะ เพื่อจะได้เงินทิปกลับมาได้แม่น
นึกว่าสิได้เงินเหี่ย
เลยจะให้มันถึงแม็กหนึ่ง
เอามาให้สวยแหน่เด้อ
ก็บ่ได้
ฝากพ่อใหญ่เปามาก็ได้ดอกร้อยสองร้อยก็ดีพอได้ซื้อลูกชิ้นกิน
เออ
นี่นี่นี่
จนสิฮอดสิ้นเดือน
เจ็ดร้อยซีซี ก็ว่ากินมัน เดี๋ยวก็มาโกงกันสอง
มาโอนมาอีหลีบอก
เออ
ป๊าดอีห่ากูนึกว่านักมวย
พี่เอก เอ
มาละเตี่ย
เธอน่ะมาแล้วติ
มาแล้วค่ะ
นี่นะครับชีวิตหมอลำ วันนี้มา ฮะ มื้อนี้มาฮอดงานเร็วครับ มาฮอดงานประมาณตอน บ่ายโมงกว่ากว่า นี่ล่ะน้องน้องก็นอนหม้องนี้ครับ ปูสาด ได้สาดผู้ละผืนแล้วก็ได้หมอนผู้ละใบก็มานอน นอนกัน นอนเรียงกันอย่างนี้ล่ะครับ อ้าว
ไปลงวอาเนี่ย
ดีดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ้าว ทำไมใส่เสื้อเหมือนกันเนี่ย เป็นพี่น้องกันเหรอ
ร้านเดียวกัน
อ๋อ เวทีก็กำลังจะตั้ง ยัง แต่ยังไม่เสร็จครับ อีกจักหน่อยพู้นล่ะครับ จักหน่อยจั่งสิแล้ว
ไปฝั่งนู้นปะ
โอ๊ยอัน
เอายามา เขาไปไหนนี่ นางเอกสาวทองกรุง
ผู้ใดคือว่าแนวนั้น
สาว
อือ
ผู้นำทีมงาน มาดีไง
นางเอกบอม
เป็นนางเอกใหญ่แล้ว
เออ เป็นนางเอกบอมแล้ว มื้อนี้ก็มีงานพอดี มี มีงานขาวดำ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องอั่งเปา เด้าเลิศด้วยนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ